ช่องคิมกับจ่อย แฟมิลี่นะคะ
โทรศัพท์
วันนี้คิมก็ พามาเที่ยวเขื่อนป่าสักนะคะ จะมาตกปลาด้วย ตอนนี้คิมอยู่เขื่อนป่าสักแล้ว แล้วก็อยู่แถบ เขาพระ ซึ่งเลยเขาพระ มาหน่อยหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ ถึงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการ วางเบ็ดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ ที่สนใจที่ชอบตกปลา หรือที่จะชอบพักผ่อนหย่อนใจ ก็สามารถ มาเที่ยวได้นะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ คิมก็จะพา ไปดู ที่เราตกปลากัน ตามมาเลยค่ะณตอนนี้นะคะนี่ คิมก็อยู่กับจ่อยนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งตอนนี้ ทำการแล้วตอนนี้ปลาต่อแล้วนะคะท่านผู้ชมติดตามมาดูนะคะว่า เราจะได้ปลาไหมคะ เดี๋ยวคิมจะเป็นคนวัดเองเลย นะตอนนี้ติดตามกัน ดูนะคะท่านผู้ชมดูที่ปลาจะได้ไหม อันนี้เป็น ครั้งแรกเลยนะคะ ตามธงปลาตอดแล้วแล้วเราจะมาดูกันว่า จะได้ตัวใหญ่ไหม โอ้รู้สึกว่าจะตัวใหญ่เนี่ยหนักนะเนี่ยใหญ่ไหมเนาะ อ้าวไม่ได้เลยตอดอย่างเดียวหลุดไปหมดหลุดไปแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้คลิปก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ